ส่วนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะมีการจัดโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดหิ้วปิ่นโตแต่งผ้าไทยเพื่อส่งเสริมคุณธรรมและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ นายชนาทิพย์โคกมณีรองผู้ราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดหิ้วปิ่นโตแต่งผ้าไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนำพุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันพระมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนมาเข้าร่วมกิจกรรมที่วัดรัตนเนตารามตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมแก่ข้าราชการและประชาชนโดยน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาพัฒนาจิตใจและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการแต่งกายด้วยผ้าไทยการหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญตักบาตรในวันพระค่ะเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่สังคมไทยตลอดไป ไปดูบรรยากาศกันที่จังหวัดตราดบ้างค่ะที่วัดฉางเกลือตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองตราด ชาวมอญในพื้นที่จังหวัดตราดจำนวนมากก็เดินทางมาเข้าร่วมงานประเพณีทำบุญเดือนสิบตักบาตรน้ำมันพืชนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาโดยจัดกันกลางเดือนสิบหรือว่านับตามสากลก็ตรงกับเดือนกันยายนของทุกปี ทั้งนี้ชาวมอญก็จะมีพิธีงานบุญเดือนสิบที่เรียกว่าประเพณีตักบาตรน้ำมันพืชและลอยเรือสะเดาะเคราะห์โดยมีจุดประสงค์ก็คือเพื่อบูชาเทวดาที่อยู่ในป่าในน้ำและบนบกสืบสานประเพณีดั้งเดิมของบรรพบุรุษอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีโดยจะร่วมกันตักบาตรน้ำมันพืชโดยมีพระราชวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดฝ่ายมหานิกายนำคณะสงฆ์รวม สามสิบหก รูปร่วมรับบิณฑบาตค่ะ